ขอขอบคุณ donate จากน้องชนาคิมราชจำนงด้วยนะครับ 40 บาท ขอบคุณมากเลยครับผม เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer TV นั่นเองนะครับ อยู่กับผมเช็คเช่นเคยนะฮะกับเกม Utopia Origin นะฮะวันนี้นะครับ เราก็จะมาจับเจ้า King Horned Bull กันนั่นเองนะฮะ ก็ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง nerogamer TV กันด้วยนะครับ เจ้า King Horned Bull นะครับ หรือว่าเรียกกันภาษาไทยง่ายๆ ก็คือเจ้าราชากระทิงนั่นเองนะครับ ราชากระทิงขนสีขาวนะครับ หน้าตาเป็นไงนะครับ เดี๋ยวจะหันไปทางซ้ายมือนะครับ จะเจอเลยนะครับ นี่นะครับ เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ เจ้าราชากระทิงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปจับกันนะครับ ว่า status นะครับของมันนะครับ จะมีอะไรเป็นพิเศษกันบ้างนะครับ แล้วก็ skill เสริมของเขาจะทำอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ จะทำอะไรให้เราบ้างนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเจ้าราชากระทิงนะครับ อาหารที่เราจะ ต้องใช้มาจับมันต้องมีส่วนผสมถุงข้าวสาลีนะครับ ถุงดอกบัวสีขาวนะครับหรือ White Lotus นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อสัตว์คุณภาพสูงนะครับ ก็คือ Uncommon Meat Feed นะครับ Uncommon Meat Feed นะหาจากไหน Uncommon Meat Feed นะครับ ส่วนมากก็จะหาจากบอสทั่วๆไปนะครับ ที่มีเลเวล 45 ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็จะได้ drop เจ้า Uncommon Meat Feed มานั่นเองนะครับผม ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปจับเจ้า ราชากระทิงกันเลยนะฮะ ไป go นะฮะ ตีตูดก่อนหนึ่งที มา เลเวลมันเลเวล 50 นะครับ ก็เลยก็ต้องรอให้เลเวลเราถึงก่อนนะฮะ ถึงไม่งั้นมันจะจับไม่ได้นั่นเองนะครับ อ่ะตัวนี้ก็รอตีกันไปนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ไกลละ ก็เปลี่ยนเป็นกระบอง stun แล้วนะครับ เรียบร้อย อาหารนะครับ เจ้าตัวนี้การันตีอยู่ที่ เท่าไหร่นะ 20 ถุงนะครับ การันตีอยู่ที่ 20 ถุงนั่นเองนะครับ นี่เราก็จับแล้วจึ๊บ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  โอ้ 21 แล้วนะ 22 23 24 25 ใช่ไหม อ้าว ประมาณ ของผมมา20 ถุงป่ะเมื่อกี้ผมเตรียมมา นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ เราก็จับได้แล้วเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะออกมากันนะครับ แล้วก็ดู status มันด้วยนะครับ นี่ status ของมันนะครับ ที่ผมได้มาก็จะเป็น HP Factor นะครับ HP Factor อยู่ที่ 4.7 เลยนะครับ 4.7 รู้สึกว่าจะมากกว่าเจ้าเต่าหรือใช่ไหมอ๋อจะมากกว่าเจ้าเต่าหน่อยหนึ่งนะครับมากกว่าเจ้าเต่าหน่อยหนึ่งนะครับ Attack Factor อยู่ที่ 0.6 นะครับ ก็เท่ากับเต่าเลยนะครับ Defense Factor ก็เท่าเต่าเลยนะครับ เรามาดูในด้านของ skill กันก่อนดีกว่านะครับว่ามันมี skill อะไรกันนะฮะมีก็เป็น skill ธรรมดานะครับกับพวกสัตว์ต่างๆที่มีนะครับอัน skill นี้นะอันนี้เขาก็มีเหมือนกันแต่ skill พิเศษของตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ Max HP Aura นะครับ Max HP Aura นะครับก็จะเพิ่มเลือดนะครับเพิ่มเลือดให้กับ ปาร์ตี้ในทีมหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะลองเรียกเขาเข้าออกมาดีกว่านะฮะจะมี นี่ HP Factor นี่ฮะ HP Aura ตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหม ก็จะคล้ายๆกับเจ้ากิ้งก่าแดงหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับเจ้ากิ้งก่าแดงนั่นเองนะครับมีลายสักทั่วตัวเลย <laughs> โอเคนะครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาจับเจ้า ราชากระทิงกันให้ดูนะครับก็ขอบคุณนะครับกับ อาหารนะครับขอบคุณอาหาร กับ คือทีมนั่นเองนะครับที่ ช่วยกระทำอาหารมาให้จับในคลิปนี้นั่นเองนะครับวันนี้เขาไม่ว่างมั้งนะครับก็เลยไม่ได้มาจับด้วยกันนั่นเองโอเคนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าตัวหน้าจะเป็น เราจะมาจับตัวอะไรกันนั่นเองนะครับใครที่นะครับ สุ่มกาชาไอ้เจ้ามังกรไปได้นะครับ มาอวดกันได้นะใต้คลิปนะครับว่า สุ่มได้เจ้าราชามังกรกันบ้างหรือเปล่านะครับก็สายฟรีก็ต้องรอต่อไปนะฮะจากเลเวล55นะครับแล้วก็ รู้สึกมันจะ รีเกิดเนี่ย7วันเลยนะครับโอเคนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ